เวลาขึ้นก็ขึ้นให้ตรงกันเลยค่ะนี่นะคะ ตรงกับ มุมตรงกับ หลักที่ เป็นชิ้นหน้าเลย ก็ขึ้นเกี่ยวไหมขึ้นมาเสร็จก็ X ก่อนแล้วก็ไปตามลายค่ะ ลายข้างล่างเป็นลาย F ข้างบนก็เป็นเกี่ยวหน้านะคะ มันต้องถัก แบบให้เห็นชิ้นหลังด้วย ตอนขึ้นต้นยังไม่ยากนะคะ เราก็ถักไปเลย จริงๆมันก็ไม่ยากอะค่ะ วิธีลดก็ง่ายๆ มันจะช้าตอนที่ถักไปเนี่ยค่ะ เราจะถักอย่างเงี้ยนะคะ ตามลายไปเลย ข้างล่างเป็น F ลงบนหลัก ข้างบนก็เป็นเกี่ยวหน้า ข้างล่างเป็นเกี่ยวหน้า ข้างบนก็เป็นลงบนหลักอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนตัวผืนด้านหน้านั่นแหละ ชิ้นหน้าที่ทำไปนะคะ คราวนี้ พอถักมาจนสุดนี่นะคะ เราก็ถักมาเรื่อยๆ ตรงช่วงถักเนี่ยค่ะ มันจะนาน พอถักมาถึง ฝั่งแขนเนี่ยเราไม่ได้ลดใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ตามลายไปแล้วก็ขึ้นแล้วก็ถักกลับ หลักก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะ ถักกลับมาจนมาถึงตรงนี้ พอมาถึงตรงคอเนี่ย เราจะลดแค่ตรงนี้ค่ะ ลดทีละ2หลัก 2หลัก 2หลัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจำก็คือแค่ตรงส่วนที่ลดค่ะ ส่วนตรงที่ถักเนี่ยก็จะเหมือนกับถักตัวเสื้อเลยค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะถักไปก่อนนะคะ ป้าถักมาสุดแถวแล้วนะคะ นี่ถึงตรงขอบแขนแล้วใช่ไหม คราวนี้ก็พลิกกลับค่ะ พอพลิกกลับมาแล้ว ฝั่งที่เราจะถักมันจะเป็นด้านในนะคะ ด้านในของเสื้อเห็นไหม ด้านนอกเนี่ยจะเป็นลาย แต่เราต้องถักให้ได้ลายเหมือนเดิมนะคะ แต่ถักจากด้านใน ก็ขึ้นต้นโซ่3ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดูลายเอานะคะ ตรงนี้ต่อไปมันจะเป็นเกี่ยวหน้าใช่ไหม เราก็ต้องลงบนหลัก ข้างล่างเป็นเกี่ยวหน้า ข้างบนต้องเป็นลงบนหลัก ข้างล่างเป็นลงบนหลัก ต่อไปหลักนี้ใช่ไหมคะ ข้างล่างเป็นลงบนหลักเนี่ย เป็น F เราก็ต้องทำเกี่ยวหน้า ถ้าเราถักด้านหน้าเราก็จะเกี่ยวหน้า แต่พอเรามาถักจากด้านหลังใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นเกี่ยวหลังนะ เราจะเปลี่ยนวิธีถักนะคะ เกี่ยวหลังไปแบบนี้ เกี่ยวหลักนี้เห็นไหมคะ หลักนี้จะเป็นหลักที่ลงบนหลักไว้ข้างหน้านะคะ หลักลงบนหลักมันจะต่างกันอยู่นะคะ เนี่ย หลักบนหลักที่เป็น F เนี่ยค่ะ ลงบนหลักมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะ ลงมาลงมาเนี่ยค่ะ มันจะเห็นอยู่ ส่วนหลักที่เกี่ยวหน้ามันจะมองไม่เห็นนะคะ มันจะเห็นนิดเดียวตรงเนี้ย นิดเดียว เราจะเกี่ยวหลังนะคะ เปลี่ยนจากเกี่ยวหน้าเป็นเกี่ยวหลัง เกี่ยวเอาหลักที่ลงบนหลักเนี่ยค่ะ หลักนี้หลักนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ หลักแรก เราเกี่ยวเสร็จดึงขึ้นมา ปล่อยออกทีละ2ห่วง ก็จะได้ลาย เกี่ยวหลังนะคะแต่ว่า พอพลิกมาด้านหน้ามันก็จะเป็นลายเกี่ยวหน้าเห็นไหม มันก็จะเป็นลายเดิมแต่ถักต่างไปนะคะเพราะเราถักจากด้านหลังไง เสร็จแล้วเราก็ลงบนหลักมันก็จะสลับกันไปเหมือนเดิมเลยค่ะแค่เปลี่ยนวิธีนะ F ลงบนหลักเสร็จก็ F เกี่ยวหลังเปลี่ยนจากเกี่ยวหน้าเป็นเกี่ยวหลัง เพราะเราถักจากด้านใน ไม่ได้ถักด้านนอกแล้วนะคะเราถักด้านในเสื้อ นี่ เสร็จแล้วก็ F หลักมันจะต่างกันอยู่นะคะมันมีส่วนที่ให้สังเกตอยู่เนี่ย มันจะลงบนหลักลงบนหลักเราจะเกี่ยวเอาหลักเนี่ยค่ะเกี่ยวหลังหลักนี้หลักนี้หลักนี้ไปเรื่อยๆเกี่ยวหลังแล้วก็ F เกี่ยวหลังแล้วก็ F นะคะ ไปจนสุดแถวเลยค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราค่อยไปลด ส่วนคอนี่เห็นไหมคะเกี่ยวหลังแค่เปลี่ยนจากเกี่ยวหน้าเป็นเกี่ยวหลังค่ะ เกี่ยวหลังแล้วก็ F เกี่ยวหลังนี่นะคะหลักนี้หลักมันจะต่างกันอยู่สังเกตหลักเอานะคะ แล้วก็ F อันนี้เนี่ยที่มองไม่ค่อยเห็นเนี่ยมันจะเป็นลายมันไปอยู่ด้านหน้าไงมันเป็นหลักเกี่ยวหน้าเห็นไหมคะ มันเป็นหลักเกี่ยวหน้าด้านหลังมองไม่เห็นเราก็ลงบนหลักเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เกี่ยวหลังส่วนหลักเกี่ยวหลังเนี่ยเราจะเห็นอยู่หลักลงหลักเนี่ย เราก็เกี่ยวหลัง ทำแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยค่ะป้าถักมาสุดแถวแล้วนะคะตรงนี้จะเป็นส่วนที่ลดเฉียง 45 องศาเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเริ่มลดกันแล้วนะคะ วิธีลดก็ง่ายๆนะเดี๋ยวป้าจะทำช้าๆลง อันนี้คือเกี่ยวหน้าเนาะเกี่ยวหน้าไปก่อนยังไม่สุดแถวนะ ทีนี้หลักที่เราจะลดนะคะก็จะเป็นหลักนี้หลักที่ขึ้นต้นเนี่ยตรงนี้นะคะกับหลักนี้กับหลักเกี่ยวหน้าเนี่ย ไม่เอานะคะก็คือจะลดหายไปเลย หลักนี้ยังอยู่นะหลักแรกก็จะเป็น F หลักที่ยังอยู่เราถักถึงหลักที่ยังอยู่ ท่องไว้ว่าแค่2หลักสุดท้ายที่เราเอาออกนะคะก็คือไม่ต้องถักไปเราถักแค่ถึงหลัก ที่เรายังอยู่เนี่ยที่เราเอาไว้ ลด2หลักนี้ออกไปทีนี้ถ้าเราถักแค่นี้เสร็จเลยมันจะเป็นขั้นบันไดการลดมันจะเป็นขั้นบันได ต้อง พันหัวเข็มแล้วเกี่ยวเอาหลักที่ เราจะลดนั่นแหละค่ะ มี2หลักใช่ไหม1 2แทงลงหลักที่2นะคะ แล้วดึงขึ้นมา แล้ว ดึงลอดหมดแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นหลักเฉียงอยู่ริมของงาน เสร็จแล้วเราโซ่หนึ่งพลิก เฉียงแล้วนะคะเนี่ย เสร็จแล้วพอพลิกเสร็จ เราก็จะลดอีกนะคะ ก็จะคือ หลักนี้กับหลักนี้ไม่เอานะคะ สองหลักจะลดออก หลักนี้จะเป็นหลักที่เริ่มถัก แต่ถ้าเราเริ่มถักตรงนี้เลย มันก็จะเป็นขั้นบันไดอีกนะคะ เราก็จะลงที่หลักที่สองก่อน ข้ามหลักแรกนะ ข้ามหลักแรก แล้วลงหลักที่สองที่เราจะลดนะ ลงเป็น x แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วค่อยลงหลักที่เราจะเอาไว้ค่ะ ก็คือหลักนี้ใช่ไหม ดูลายด้วยนะคะ พอเป็น อันนี้เป็นลงบนหลัก คราวนี้เราพลิกมาด้านหน้า เราก็จะถักเกี่ยวหน้าเหมือนเดิมแล้วนะคะ พอพลิกไปถักด้านหลัง เราก็เกี่ยวหลัง พลิกมาด้านหน้าก็เกี่ยวหน้า ดูลายด้วย เสร็จแล้วเราก็ F ไป F เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหน้าไปเหมือนเดิมค่ะ ไปจนสุดแถว พอถึง ไปถึงขอบแขนก็เหมือนเดิม ขอบแขนไม่ได้ลดไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเฉียงแล้ว เดี๋ยวเราถักกลับไปอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย พอมาถักตรงนี้มันจะเป็นด้านหน้าแล้วใช่ไหม มันก็จะง่ายแล้วนะคะ เราก็จะถัก ป้าก็จะ F เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหน้ามาเรื่อยๆจนสุดแถวค่ะ สุดแถวแล้วนะคะ ขอบแขนไม่มีปัญหานะ ขอบแขนเราก็ลงเป็น F ไปเพราะว่ามัน ไม่ได้ลดไม่ได้เพิ่มอะไรนะคะ ก็ลงไปเลย นี่ ไม่ได้ลดหลักนะ หลักก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะ แล้วก็พลิกเลย พอพลิกมาปุ๊บเราก็มาถักชิ้น ถัก ด้านหลังอีกเหมือนเดิมค่ะ ถักด้านหลังก็เป็นจากเกี่ยวหน้าก็จะกลายเป็นเกี่ยวหลังเหมือนเดิม ก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ลงไปตามลาย F ก่อนแล้วก็เกี่ยวหลัง ก็จำหลักเอาเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยหลักที่เราจะเกี่ยวหลังมันจะเป็นแบบนี้ลักษณะมัน เนี่ยนะคะ ก็จำหลักเอาเราก็จะเกี่ยวหลัง เกี่ยวหลังเสร็จแล้วก็ลงบนหลักไป ก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ถักกลับไปนะคะ แค่เปลี่ยนจากเกี่ยวหน้าเป็นเกี่ยวหลังค่ะ เนี่ยที่ป้าอธิบายละเอียดละเอียดเพราะว่า ดูแล้วก็ให้ทำได้เลยค่ะ เพราะว่า มีคนโทรมานะคะ พอไปดูคลิปถักเสื้อ พอไปติดตรงไหนก็โทรมา ดูคลิปถักหมวก พอติดตรงไหนก็โทรมาป้าจำไม่ได้อะค่ะ <laughs> คือพอป้าสอนลายวันนี้พรุ่งนี้ป้าอาจจะยังจำได้อยู่แต่พอลงคลิปพอคลิปมันผ่านไปปี2ปีแล้วเนี่ยป้าจำไม่ได้แล้วนะคะก็จะมีคนโทรมาถามตลอด <laughs> ป้าก็บอกว่า ป้าจำไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บนะแล้วป้าก็ต้องไปเช็คดูว่ามันเป็นลายไหนอะไรยังไงนะคะจริงๆอ่ะป้าบอกไว้ในคลิปหมดแล้วนะคะก็ถ้ายังไม่เข้าใจดูซ้ำไปซ้ำมาเปิดรีดูขยายดูอะไรอย่างเงี้ยเอาให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยถักก็ได้ค่ะ เอาอย่างนั้นนะคะเพราะว่าป้าก็ว่าป้า บอกโดยละเอียดแล้วนะอธิบายโดยละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ดูด้วยนะคะก็ค่อยๆดูไปค่อยๆทำความเข้าใจนะคะเพราะว่าโทรมาน่ะป้าลืมแล้ว <laughs> คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวอีก ปี2ปีป้าก็เฒ่าไปนาเนาะเฒ่าไปนาก็จำบ่ได้แล้ว ตอนผ้าเฮ็ดนี่ก็ ออกแบบไว้แล้วออกแบบปุ๊บผ้าเฮ็ดปุ๊บ มืออื่นมือฮื้อ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ทำลายอื่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ลายเก่าก็ลงสอนไปลายใหม่ก็คิดมาใหม่มันก็ลืมค่ะ พอปี2ปีผ่านไปคนมาดูดูเสร็จไม่เข้าใจโทรมาถามป้าจำไม่ได้อะค่ะ <laughs> คนเฮามันจะเฒ่าไปนาเรื่อยบ่ได้สาวขึ้นเนาะ <laughs> ก็ค่อยๆดูค่อยๆทำความเข้าใจเอานะคะ ป้าถักมาถึงตรงฝั่งคออีกแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะตรงที่เราจะต้องเฉียง45องศานะก็คือลด2หลักเราก็จะลดทิ้งอีก2หลักนะคะลดออกไป หลักนี้คือหลักสุดท้ายที่เราจะเอาไว้นะคะส่วนหลักที่เราจะลดก็คือหลักนี้กับหลักนี้ก็คือจะไม่เอานะคะ2หลักนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันคือ x ที่เรา x ตอน ขึ้นแถว เราก็ถักมาถึงตรงหลักที่เราจะเอาไว้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มเสร็จเราก็ลงหลักที่เราจะลดออกหลักที่2นะคะ1 2เนี่ยเราจะลดออกเราเอาแทงลงหลักที่2นะคะให้มันมีหลักเฉียงตรงริมนะปล่อยออก2ห่วงแล้วก็ปล่อยอีก2ห่วง เนี่ยแค่นี้เองง่ายไหมคะมันง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่1แล้วพลิกแถวต่อไปค่ะ พอพลิกแถวต่อไปเนี่ย พอพลิกแถวต่อไปก็จะเป็น2หลักที่เราเพิ่งถักมาเมื่อกี้เนี่ยที่เราเอาไว้นั่นแหละนะคะ1 2ก็จะเป็น2หลักเราก็จะลดออกอีกค่ะ ลดออกอีกเราก็ โซ่1แล้วใช่ไหมลง x ไว้หลักที่2นะคะหลักที่1หลักที่2เนี่ยเราจะลดออกเราข้ามหลักที่1นะเราลงหลักที่2ลงเป็น x ก่อนแล้วก็ลงโซ่1โซ่1เสร็จแล้วก็ถักหลักที่เราจะเอาไว้ก็คือหลักนี้ หลักนี้ยังจะเอาไว้อยู่ก็ถักขึ้นไป นี่ แล้วก็ถักไปตามลายก็เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยตอนลดมันจะมีแค่นี้นะคะ มีตอนถักมา แล้วก็ตอนพลิกเนี่ยส่วนลายมันก็จะเหมือนเดิมนะคะลายมันก็เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหน้า F อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเดิมเลย เกี่ยวหน้า แล้วก็ F เนี่ยค่ะป้าก็จะถักไปสุดแถวเหมือนเดิมนะคะแล้วไปพอถึงแขนตรงส่วนแขนเนี่ยเราก็ไม่ได้ลดเราก็จะถักตรงไปเรื่อยๆค่ะแล้วส่วนคอเนี่ยก็จะถักแบบนี้นะคะเฉียงไปเรื่อยๆเลยค่ะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะจะถักเฉียงขึ้นไปเหมือนชิ้นหน้าเนี่ยค่ะทั้งหมด17แถวนะคะป้านับมา17แถวมันจะได้มาถึงตรงนี้นะคะถึงแถวนี้จากนั้นป้าก็จะถักตรงขึ้นไปเหมือนกับขอบแขนเลยค่ะก็คือไม่ลดแล้วนะคะ17มันจะถึงแถวนี้1 2 3 4 5แถวค่ะแล้วก็ถักตรงขึ้นไปอีก5แถว ป้าถักมาได้17แถวแล้วนะคะนี่ก็เฉียง45องศามาเรื่อยๆนะ17แถวก็จะเท่ากับข้างนี้แล้วนะคะคราวนี้ก็จะถักตรงขึ้นไปเลยพอตรงขึ้นไปก็แค่โซ่3แล้วก็เอาหลักไว้เท่าเดิมเลยค่ะ ขึ้นโซ่3แล้วก็หลักไว้เท่าเดิมโซ่3ก็เป็นหลักแรกแล้วใช่ไหมหลักต่อไปเป็นเกี่ยวหน้าเราก็ลงบนหลัก แล้วก็เกี่ยวหน้าก็จะเหมือนเดิมอีกค่ะก็ถัก เกี่ยวหน้าลงบนหลักเกี่ยวหน้าลงบนหลักอย่างนี้ไปจนสุดแล้วก็ ถักกลับไปกลับมา โดยไม่เพิ่มไม่ลดแล้วนะคะป้าถักมาถึงช่วงบ่าแล้วนะคะนี่ก็นี่5แถวเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ตรงบ่านี้นะคะป้าจะทำเป็นให้มันเฉียงเฉียงตรงนี้นะเป็นบ่าจากตรงนี้ โซ่1แล้วก็ x ไปค่ะ x ไป6หลักค่ะ6 x ไป6หลักแล้วก็ double crochet อีก6หลักนะคะพอคอนะคะพันหัวเข็มเสร็จแล้วก็ปล่อยออก